มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ก้อนแก้วก้อนค่ำก็มีนัดไปหาหมอ แล้วเบิ่งหญิงไปหาหมอหาพยาบาลมันจำเป็นหยังต้องแต่งตัวรอปานนี้มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปกันแค่สองคนผัวเมียเด้เฮาก็สิไปหับเมียน้อยกับลูกเพิ่นพร้อมก็คือตะวันกับพี่สมโอคือเก่าค่ะตะวันน่ะแต่งตัวถาพวกฉันตั้งแต่แปดโมงพุ่นนะ <laughs> สมโอส่งรูปมาให้เบิ่งเบิ่งลูกจนแล่นขึ้นรถเรียบร้อยแล้วแม่ท่านได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วอยู่สูหลังจากมาหับพี่สมโอเรียบร้อยแล้วพวกฉันก็มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลเลยค่ะโรงพยาบาลนี่ก็จะแม่นเดินทางไกลไกลพูดถึงเอารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เด้สูแล้วเบิ่งขับรถยนต์ยังบ่ทันเปลี่ยนเกียร์อยู่ฮอดแล้ว <laughs> มาฮอดตะวันน้อยก็ดีใจหลายนึกว่าพวกฉันสิพาไปไสที่ไหนได้มาโรงพยาบาลนั่งก็เฮ็ดหน้างงๆเด้และนี่หญิงพวกเธอเบิ่งครอบครัวสุขสันต์แห้งจับมือกันย่างไปนำกันสามคนพ่อแม่ลูกอันเดียวฉันมาหยังก็สูเหมือนมาถือกระเป๋าให้เขาแล้วก็มาเป็นตากล้องให้เขาซ้ำนั่นล่ะ <laughs> มาฮอดตะวันก็มา เอส แอนด์ พี เลยเพิ่นก็อยากกินขนมอันนั้นอันนี้แล้วเบิ่งน่ะดิวเลียวเบิ่งมีแต่แพงๆเด้สูฉันก็เลยแต่บอกพี่สมโอว่าเธออย่าไปเอาหลายแล้วเบิ่งอันทอฟ้ามือหนึ่งสามสิบกว่าบาทเนาะสู <laughs> หลังจากนั้นก้อนแก้วก้อนค่ำนั่งกระจอเลือดแล้วก็รอพบคุณหมอตอนนี้ถามว่าหายดีบ่มันก็ยังบ่ทันได้การันตีได้ดอกหญิงว่าเชื้อมันสิกลับมาอีกบ่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดจังซี่นะและนี่ระหว่างที่ก้อนแก้วก้อนค่ำรอรับยาพวกฉันก็สินั่งรถกอล์ฟลงไปถ่ายอยู่ลานจอดรถถามว่ารถจอดอยู่หม่องหันวาติบ่ค่ะจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดจังใดได้แต่วันอยากนั่งรถกอล์ฟเนาะคนขับรถโรงพยาบาลเขาเจ้าก็ใจดีบ่คักให้พวกฉันขับรถกอล์ฟแลนเซินอยู่ <laughs> โอ้โอ้เว้าผิดบ่ได้ครับนั่งซื่อๆค่ะอ๋อหญิงฉันลืมบอกก่อนแก้วก่อนค่ำระหว่างนี้ก็ต้องพบคุณหมอทุกๆสองเดือนและกะทุกๆสามปีก็ต้องมาตรวจหาเชื้ออีกที่เด้หลังจากนั้นประมาณบ่ายสองก็พากันกลับมาเฮียนพี่สมโอมาหาเฮ็ดแนวกินกินข้าวกินน้ำค่ะอันนี้ก็สิเป็นตั๊กแตนที่เพื่อนสาว เอฟ ซี เขาเจ้าห่อมาฝากฉันก็สิเอามาทำการทอดกินอยู่นี่ละเมนูมื้อนี้ของเฮาก็คือยำแล้วก็สิมีทอดตั๊กแตนแล้วก็ตำบักหุ่งค่ะตั๊กแตนรอบนี้หญิงเอ้ยฉันอยากสิบอกว่าไข่ดีบอกค่ะขอบคุณเพื่อนสาวหลายๆเด้อเลี้ยงเองพร้อมเด้นี่สูแต่ว่าอันแซ่บแซ่บมีอีกบ่ <laughs> เว้าเล่นค่ะหยอกๆระหว่างที่ทอดตั๊กแตนอยู่นี่เนาะอากาศก็ฮ้อนฮ้อนหญิงเฮาก็ต้องไปหากินน้ำเย็นๆว่ามันหยังดอกเดี๋ยวมันสิเป็น heat stroke แต่ว่าน้ำที่เฮากินมื้อนี้เฮาสิกินน้ำเปล่าบ่ได้เด้เฮาต้องกินน้ำที่มันมีสี <laughs> สูล่าสุดกินอ่างคนป่วยอีกแล้วไปหาหมอรอบนี้หญิงเอ้ยได้ยามาเป็นสองถุงสามถุงตอนนี้นะกินยาตลบอบอวนน้ำตูก้อนแก้วก้อนค่ำแล้วระหว่างทอดตั๊กแตนแล้วฉันก็รับหน้าที่เสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยให้พี่สมโอพร้อมค่ะตอนฉันเอามาให้มีการว่าได้หูบ่อุ้ยฉันเห็นแนวกินข้าอยู่ปากกระจมเด้แต่ว่ามือนั่นคั่วเอาคั่วเอา <laughs> ควรเห็นบ่สองพอลูกเขานอนหยอกกันเฟียกันหญิงฉันสิบอกว่าตอนฉันไปโรงพยาบาลกับก้อนแก้วก้อนค่ำกับพี่สมโอกับตะวันเนาะคนที่เขาไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเขาเหลียวเบิ่งพวกฉันเขาก็คือสิคิดว่าเนาะเอาบอกอันนี้มีเมียสองคนมีลูกผู้หนึ่งเด่นเอากะฉันกับพี่สมโอย่างควงแขนบอกแม่เนาะสู่คนก็เหลียวเบิ่งว่าซั่นคันแม่นฉันก็คือสิคิดว่าล่ะเอาสู่ไหนเอ็นคือมีเมียหลายคนแท้ <laughs> พี่สมโอแล้วก็รับหน้าที่เป็นคนเฮ็ดยำส่วนฉันก็เปิดห้านตำบักหุ่งคือเก่าค่ะระหว่างตำบักหุ่งอยู่นี่ฉันกับพี่สมโอก็ผิดกันได้สู่เพราะว่าหยังตินางตำบักหุ่งอ่ะนางบ่มักใส่บักกอกนางว่ามันแหล่ส่วนฉันเหรอซื้อมาสี่หน่วยสิบบาทตำใส่เบิดค่ะ <laughs> ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวของเฮามื้อนี้เอาพวกฉันก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าได้สู่แต่ว่าก่อนแก้วก่อนค่ำมานั่งกินแล้วเป็นว่าข้าวเช้าข้าวเที่ยงคาบนี้อาจสิเป็นข้าวแลงน้ำมัดร่วมกันโลด <laughs> ยิงฉันสิบอกว่าสมโอน่ะเหมือนนางวางแผนไว้เลยน่ะแนวกินนางเฮ็ดไว้ตอนเช้าอีหยังหูบ่นางต้มข้าวต้มกุ้ยแล้วก็เฮ็ดกะหล่ำปีผัดน้ำปลามีแต่ของโปรดใช้แม่นเลยก่อนแก้วก่อนค่ำเห็นแบบนั้นวู้ยถือใจนางบอกค่ะส่วนตะวันกินข้าวกับหยังติจ้ำข้าวเหนียวกับน้ำผัดกะหล่ำค่ะมื้อนี้ก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนครอบครัวเฮาคือเก่าแต่ว่าสำหรับน้ำเก๊กฮวยในมื้อนี้พวกเฮาก็สิกินเบาๆแล้วเบิ่งแน่บ่งบอกหูเลยว่าเฮียนนี่นะน้ำเก๊กฮวยบ่เคยขาดกะติดก้นขวดสามขวดสี่ขวดอยู่เนาะสูเล่มกินเอา เอาเห็นสมโอป้อนข้าวตะวันฉันก็ย่านสมโอได้ลื่นแล้วก็ป้อนข้าวก้อนแก้วก้อนคำไปเลยสิคะนี่หญิงคำถามนี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยน้องคนนี้เขาถามมาว่าเอ้ยยามเจ้าพากย์เสียงเจ้าพากย์อยู่ไสหญิงฉันสิบอกว่าเห็นฉันนั่งเว้าเก่งๆจังสินะยามฉันพากย์เสียงบางที่ฉันก็เขินได้สู่เขินฮอดอยู่กับก้อนแก้วก้อนคำเด้อเอาจริงๆคันเว้าซื่อๆเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนางเว้าอยู่ไสก็เว้าได้ดอกนางเว้าอยู่ตลาดคนหลายๆก็ยังเว้าได้แต่ว่าอันนี้คันมันสิคิดมุกหรือว่าคิดคำเว้าต่างๆออกมันต้องนั่งอยู่คนเดียวแหม่แต่เบิ่งหญิงเธอเบิ่งความละมุนของครอบครัวนี้อันบ่ต้องมีฉันก็ได้ดอกมั้ง <laughs> เครื่องกลมเบิดไปวังหันจากนั้นเบิ่งดูผู้สาวเสียขาวทำทายางไปของน้ำฉันก็เลยบอกก่อนแก้วก่อนคำบาเบิดหนีเฮาเมื่อเนาะหญิงพวกเธอเบิ่งดูจังใดจังยางออกจากห้องน้ำตรงที่รี่ที่รี่ไปตู้เย็นไปหยิบออกมาอีกกลมหนึ่งโอบ่แมนเว้าผิดแบนหนึ่ง <laughs> ฉันก็เลยได้ว่าให้นางว่ากินเหล้าน่ะเขาให้กินเอาสังคมบ่แม่นกินเอาเป็นเอาตายแล้วเบิ่งหญิงซี้หน้าว่าให้ฉันขึ้นอยู่ซื่อๆหลังจากนั้นฉันกับก้อนแก้วก้อนคำก็ขอโตเมื่อเธอเบิ่งนางเหลี่ยมจัดบ่นางปล่อยให้ตะวันน่ะกลับมาพร้อมพวกฉันแล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวฉันสิขับรถนำไปเอาตะวันเองแต่ว่าน้ำมานะหญิงเอาแบนนั่นแล้วก็ห่อมิกเซอร์นำมานำโอ้ยฉันก็เลยได้กระซิบหลานเนาะตะวันตะวันเย็นแล้วตะวันกลับบ้านไหมหญิงจะเป็นลูกเขาเนาะเขาสอนมาดีนางวางในหูบ่ไม่ตะวันจะอยู่กับดิวอุ้ยสูสองแม่ลูกนี่จะเป็นเป็นตาย่านบอกคากถามว่าบอกก้อนแก้วก้อนคำไปไสตีตอนนี้มันตัดช่องหน่อยแต่พ่อโตนี้ไปเตะแต่ก่อนแล้วหญิง <laughs> แล้วเบิ้งตอนนี้สองแม่ลูกคู่นี้คือสิบ่ได้เมื่อง่ายดอกอันนี้ก็จะเป็นเป็นใจแม่คักนอนเฝ้าแม่เสยเนาะบอกเลยพี่สมโอนะบ่ได้เป็นตาฮักได้มื้อนี้เราเป็นตาย่าน <laughs>